ดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวตึงปทุมราชครับเดินทางมาพี่เด้บ้านหัวฝายนะพ่อเนาะ
เออเอาไปบอกไป
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพี่เด้พี่น้องมาถ่ายงัวให้คุณพ่อมีอยู่สามตัวครับเปิดราคางัวงามๆงัวทองครับมาเบิ่งงัวตัวแรกกันก่อนครับพี่น้องครับที่เด็ดเลยครับตัวนี้ครับ แม่คอกแม่รักที่เด็ดเลยตัวนี้ครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบเดือนนี่เนาะ
ก็สี่สิบขึ้นพุ่นแล้ว
ท้องจักเดือนครับ
เจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนกว่าสมแจ็คพอตร้อยล้าน แม่เพิ่นเป็นลูกเอสเค
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์เด้อครับ ลูกพริกแดงครับ
บ่แม่นนี่
ลูก ห้าสองศูนย์เอสเคห้าสองศูนย์มันมันเป็น
มันเป็นของตัวมันตายแล้วตั้งหลหลายปีแล้ว
เออมันพริกแดงซื้อมัน
บ่แม่นพริกแดงนี่พริกแดงก็เอ็ดแค่อยู่แต่ว่าเป็นพริกแดงคนละตัว
โอ้ย มักมดแดง เอสเคห้าสองศูนย์น่ะมดแดงไอ้มดแดงเออมันซื้อเดียวกัน <laughs> มันซื้อลงกัน
เออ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  มดแดงมดแดง
ลูกมดแดงครับ เอส เค ห้าสองศูนย์
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
สมแจ็คพอตร้อยล้านได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวตอนนี้ท้องอยู่ที่เจ็ดเดือนกว่า คุณพ่อเปิดไว้เท่าใดครับ
ห่วยเท่าไหร่ล่ะหึ
ราคาใดครับ
ถ้าว่าราคาเขามันสูงอยู่แล้ว
ราคาเอาราคาปัจจุบันครับ
ราคาก็อยู่วัง
ราคาปัจจุบัน
เออ เอาวังเซสี่ซะ
สี่หยังครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่นเพียง
ครับ
สี่หมื่นเพียงนะพี่น้องครับ
เออต่อต่อต่อสองหอดคำ
ต่อแต่เช้าฮอดค่ำกับบ่ลด <laughs> ต่อแต่เช้าเท่าค่ำกับบ่ลดบ่ <laughs> สนใจโทรมาเด้อ
เออมันจะกี่ขั้นเป็น
คุณน่ะ ว่าผมจะได้ลูกสองตัวนะพ่อเนาะ
นี่แหละตัวที่สองในท้อง
ตัวที่สองค่าทองครับ สูงร้อยสี่สิบได้อยู่ดอกคุณน่ะ
อืม
แข้งขาใหญ่นมกะซี่เต้า เล็บเท่างามมัดปือลึงงานรับประกันทองเด้อพี่เบิ่งน้ำย่วยครับ
เออ
น้ำย่วยออกแล้วครับทองเจ็ดเดือนกว่า มีใบมีหลอดนะพ่อเนาะ
อ๋อมีมี
ใบหลอดมีไห้เด้อพี่น้องเพิ่นสมกับมือ สมเองงัวอยู่กับเจ้าของนี่นะครับ
แม่ แม่มันก็มี
มีใบมีหลอดปุ้ยอ่างใหญ่ๆครับ สี่หมื่นนะพี่น้องครับ สนใจโทรมาต่อรองกับคุณพ่อได้
เออ
นี่ครับ
เบิ่งทางนี้น้ำ
บ่ดื้อบ่ซนเนาะพ่อเนาะ อุ้ยอ้วนตูตะเลย คุณน่ะ
มันเรียกออกเป็น
กกหางแมงปองอย่างดี เปเล็บเสบเลย สี่หมื่นครับงวดตัวแรก คุณพ่อเปิดไว้ครับ
เออ
ใครอยู่ไกลก็ขี่รถมาแก้วรถ
เออมันแก้วรถ
อยู่ทางไกลมีทรงอยู่บ่พอมีรถส่งบ่อยู่นี่
บ่มี
บ่มีรถส่งเด้อพี่น้องเหมารถมาเอา
เออ เออเอารถมาเอารถ
<laughs> เหมารถมาใส่หน้าคอกเลย คุณพ่อหยังก็ครับ
พอวิโรธ
พอวีโรดเด้อถามหาเอาเบอร์โทรเดี๋ยวเบาตึงใส่ไว้ให้ครับ
เออ
บ้านหัวฝายตำบลหยังเกาะ
บ้านหัวฝายตำบลนาโพ
ตำบลหน้าโพครับพี่น้องครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเลยนี่ละ
อืมนี่ตัวแรกครับสี่หมื่นครับตัวนี้ครับ อันนี้ตัวที่สองเป็นสาวทองแรกบ่ครับ
สาวท้องแรก
ได้จักเดือนครับ
ได้สองเหรียญ
สองเดือน
เออ
ประกันท้องเนาะ
บ่ท่านประกันนี่สองเหรียญเออบ่ท่านได้ตรวจตัวนั้นประกันแท้นั่น
บ่ให้ประกัน <laughs> เออตัวนี้มันประกันสมแล้วได้สองเดือน
ได้สองเหรียญ
สมพ่อใดล่ะพ่อ
ของทองแดง มีใบมีหลอด
สม สมพอท้องแดงมีใบมีหลอดครับเป็นงัวสาวครับ
เออ
สมได้สองเดือนเด้อพี่น้องบ่ทันได้ประกันท้อง
ตัวนี้เป็นลูก พริกแดงที่นี่
เป็นลูกพริกแดง
เออแม่มันเป็นลูกพริกแดง
โอ้สูงกระสิโอ้ยบรุษร้อยสี่สิบจักตัวครับงัวอยู่นี่ครับ มีแต่ตัวนั่นหนาหึกๆตัวนี้ราคาครับเปิดไว้
ราคาอยู่สามหมื่น
สามหมื่นเพียง
ครับ
อุ้ยเป็นแต่ซื้อแห้งครับพี่น้องครับงัวงามครับงัวงาม สามหมื่นคักๆนี่แหละครับสนใจโทรมาหาคุณพ่อวิโรจน์เนาะ พ่อโรจน์เนาะ
ครับ
พ่อโรจน์เอาง่ายๆครับพ่อโรจน์ครับ สมได้สองเดือนแต่ว่าบ่ท่านมีอาการขึ้นเนาะพ่อเนาะ
บอบอติดแล้วล่ะ
ติดแล้วล่ะคุณพ่อว่า
เออแต่ว่าหังบ่ท่านได้ประกันให้ตรวจกันไหม
บ่ทันได้ประกันเออ
แต่มันได้สามเดือนสี่เดือนนี่ประกันให้เราแล้ว
เอออุ้ยเล็บก็งามเล็บหนาดีงัวก็นิสัยดี แข้งขาใหญ่ๆ สามหมื่นพี่น้องก็แม่นพ่อซื้อแห้ง
มี มีหอดใบแม่มันมีหอดใบซึ่ง
ประวัติมีทุกตัวครับมีใบมีประวัติทุกตัวเด้อ เอารูปได้อยู่ได้ครับรูปได้
โอ้ยง่วงปุ่นนึง
โอ้ยหูแห้ง
ง่วงปุ่นนึง
เออบ่หาแต่ผูกเสียก
ง่วงผูกเสียไฟคู่ครับนี่ไฟอยู่ตั้งแต่เกี่ยวเขาคุณ
โอ้ ย โอ้สุดยอดสุดยอดตัวนี้ครับ
มันอยู่นี่แล้ว
งัวสายเลือดดีครับสามหมื่นเพียงเด้อตัวนี้ครับสนใจต่อรองได้แต่เศร้าหอดคำคุณพ่อว่า
อืม กันบ่ขัน
อันบ่ขานต่อ
<laughs>
<laughs> คุณน่ะ สุดยอดอีหลีครับงัวเพื่อนครับงัวทางร้อยเอ็ดมีแต่ตัวงามๆครับ นารุ่นอยู่เด้อครับตัวนี้สนใจอยู่นี่ เบิ่งนมก่อนนมซีเต่าอยู่ครับ นมซีเต่ากกหางใหญ่ดีเพศดำดี คุณน่ะ
มีใบมีหลอด
คุณน่ะ
งัวพระท่านถึงสองปีดีนี่
โอ้บ่ทันถึงสองปี
มันเสื่องไว้ซื้อดิ
งัวบ่ทันถึงสองปี
เออ งัวเจ็ดเจ็ดเหรียญเนี่ยเสื่องเนี่ย
โอ้หนาดีครับตัวนี้ งามของเพิ่นอยู่เด้นี่ คุณน่ะตบหัวก็ได้เอาไปเบิ่งชุดที่สามพอ ตัวที่สามเด้อตัวนี้สาวทองแรกอยู่บ่นี่
สองสอง
ทองสองครับ
สองสองแต่ว่ามันเป็นลับปีมาตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่หกเหรียญ
โอ้
ว่าตัวนี้เป็นลับปีมาแต่ว่ามันเข้าเลยลูกสองแล้ว
เออเศร้าแล้วบ่มีปัญหาซ้ำนั่น
เออ
ทอง
แต่ว่าเป็นลูกไอ ไอไอไอซีไว้
ลูกซีไว้
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหกบ่แม่นบ่
เออศูนย์เก้าหก
เออศูนย์เก้าหกเนาะพ่อเนาะ <laughs> ว่ามันเก้าหนึ่งบอกเลขบ่
ศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าหกว่าเป็นศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าหกบอกเลขต้น
จุงจุงออกแดดจังหน่อยเนี่ยพ่อ
มาทำมาเดี๋ยว
ไปแดดทางผุนแน่คือท้องใหญ่แถววันแปดเดือนแล้วบ่นี่
ตัวไหน ก่อนตัวออกเย็นเดียวกันแต่ว่าตัวนี้ออกก่อน ออกก่อนรอบหนึ่ง
เอ้า ก็สิเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วนี่เนาะ
เจ็ดที่เขาแปดตัวเนี่ยออกก่อนตัวนั้น
เจ็ดที่เข้าแปดเด้อ
ออกก่อนตัวแม่นั่น
สมพ่อใดมาครับในท้อง
แจ็คพอตคือกัน
แจ็คพอตร้อยล้านคือกันครับพี่น้องครับ ผลงานนี่สุดยอดและแจ็คพอตร้อยล้านครับเปิดไว้เท่าไดครับตัวนี้ครับ
เปิดไว้ สามสิบแปด
สามหมื่นแปดพัน
อืมมันเป็นละปีมันมีตำหนินี่หูถอย
ต่อรอง ต่อรองได้อีกครับพี่น้องครับ
ต่อมืดมือ
ลูกสองขาทอง สูงบ่หลุดร้อยสี่สิบจักโตงัวเพิ่น
ตัวนี้ออกเหรียญมีหน้าต้นต้นเหรียญ
สามหมื่นแปดงามแห้งดังคมๆเลยนี่พุ่นนะ
อืมมันเป็นลูกที่ว่าดีตัวนี้
ลูกสองขาทอง
ซื้อมาจึง หกเหรียญแม่ซื้อจึงห้าหมื่นสี่หมื่นห้าเนี่ย้
โอ
เดี๋ยวนี้มันสิ มันเรียกว่าตั้งว่าแพงคุณเนาะ เดี๋ยวนี้ว่ามันถือมันก็ไง
งัวราคาหาหมื่นเพิ่นขายสามหมื่นแปดพี่น้องแถมทองอีกต่างหาก ทองสิเข้าแปดเดือนเลยเด้อมีใบมีหลอดครับ
อืมมีไหวอยู่
แจ็คพอตร้อยล้านครับ บ่ดื้อบ่ซนดอกมีแต่ย่านบ่าวตึงซื่อย่านบ่าวตึง
ว่าต้นต้น ยางน้ำต้นกุละ
ลูกสองค่าทองเด้อนี่ครับ
ลูกสองห้าทอง
บ่ซนดอก
ไม่ต้นดอก
บ่ซนดอกอยากย่างมาหาบ่าวตึงอยากดมกล้อง <laughs> นี่ครับ ใครสนใจโทรหาคุณพ่อโหลดได้
เออ
คุณพ่อวิโรจน์เนาะ
ครับ
เอารถมาใส่เอาพี่น้องครับเมื่อเหมามาทั้งสามตัวก็ได้ ยกชุดเลย
เอาไปหมดรถสามตัวนี่
เออสมให้หมดเรียบร้อย
ให้ได้เลี้ยง งัวหน่อยน้ำเบาถึงมันหมดเนี่ย
ซื้อ
<laughs>
ซื้อ ซื้อสามได้หกคุณเนี่ย <laughs> ซื้อสามได้หกพี่น้องหาใช้ได้นี่ซื้อสามได้หก
เออ
เอา สุดยอด
มูนี่รับประกันให้ท้องให้เลยนี่สองตัวแต่ว่าตัวนั้นมันหมอก็ได้ที่เขาสองเดือน
เออ ตัวนั้นผมจะได้สองเดือนเนาะเออ เอา
มูนี่มันตัวนี้มันออกก้อนตัวนั้นนี่ออกก้อนรอบนึงออกก้อนนี้ที่มือ
งามของเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง สนใจโทรหาคุณพ่อได้ เอารถมาใส่เอาเด้อคุณพ่อว่ามีรถส่งเด้
เออ
เหมารถมาใส่เอารถครับ
แต่มาหน้ากับยางซ่อนไทยกันมาอยู่
สถานที่ หาง่ายอยู่ดอกบ้านคุณพ่อหาง่ายอยู่
ว่าไงเขามาพ่อรุ่น
ปักพิกัดมาเลย บ่ยาก เดี๋ยวใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับ
รถหมดแล้วหัว
สามตัวงามๆเลย โอ้ยตัวนี้ แม่สาวสุดยอดอีหลีว่าตัวนี้ ผมก็มักดูตัวนี้งามอีหลี ไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับนี่ครับเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับ ไอคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาคุณพ่อได้ เอาตึงสิเดินทางกลับก่อนบัดนี้ครับ มาไกลแล้วเมื่อนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับ สวัสดีครับผม